มาแล้วจ้าวันนี้แบบจัดรถตู้เข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันเกียร์ออโต้สภาพสวยๆกับ toyota ventury เครื่อง 3.0G ปี 2018 กับค่างวดแค่ 10,000 กว่าบาทเท่านั้นที่สำคัญออกง่ายจัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ขับฟรียาวไปอีก 90 วัน สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บจัดรถตู้เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันเกียร์ออโต้เบาะหนังสภาพสวยๆพร้อมใช้งาน จัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ จะวิ่งทัวร์ดีลโรงแรมรับส่งนักเรียนหรือใช้ในรูปแบบครอบครัว ตัวนี้บอกได้เลยว่าเหมาะมากๆเลยนะคะ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก ใครที่สนใจรุ่นนี้เดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้กันเลยเดี๋ยวแป๊บจะพามาชมรายละเอียดรอบคันทั้งภายนอกและภายในกันเลยจ้า และนี่คือเจ้าสุดหล่อที่แป๊บจะพามาชมวันนี้นะคะ เป็นรถตู้เข้ามาอีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังตามหารถตู้ ventury เครื่อง 3.0G นะคะ ได้ปี 2018 สภาพสวยๆ สีขาวเดิมโรงงาน ตัวนี้จะได้กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ สภาพสวยไม่มีร่องรอยการตำหนิเลย โลโก้อยู่จุดกลางๆของตัวรถ ไฟหน้าแฮโลเจนนะกรอบไฟหน้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว และไม่มีคราบเหลืองทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวากันเลยนะคะ นี่ให้เห็นกันแบบชัดๆกันเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้พร้อมนี่สวยเดิมนะคะ ตัวนี้ในส่วนของรายละเอียดกระจกนะคะ ด้านหน้าก็ยังคงสวยเดิม ตัวนี้ในส่วนของตัวปัดน้ำฝนนะก็ใช้งานได้ปกติก่อนออกรถมีการตรวจเช็คมาให้ สภาพด้านข้างของตัวรถตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อและไม่มีกรอไม้ไม่มีติดแก๊สตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ 3,000 นะคะ ตัวรถสีขาวเดิมมากๆ ตัวนี้ในส่วนของตัวกระจกก็จะได้ในส่วนของตัวกระจกโครเมียมนะคะ สภาพสวยๆทั้งสองฝั่งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เติบลงมาด้านล่างนะคะ มาชมในส่วนของรายละเอียดตัวล้อกันบ้าง ตัวนี้ก็จะได้ล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะคะน้องแป๊บเปลี่ยนยางมาให้ใหม่แล้ว ตัวนี้ได้ยางแม็กซีดนะคะ ยางใหม่4เส้น เป็นปี 2024 สัปดาห์ที่ 45 ตัวดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวย ได้ตัวยางนะคะ 205/70 R15C นะคะ ตัวนี้ยางก็หนาร่องลึกสามารถใช้งานวิ่งงานกันแบบยาวไปเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสวยมากตัวนี้นะคะในส่วนของตัวล้อแม็กก็ไม่มีร่องรอยนะคะ การขีดข่วนนะคะหรือว่ารอยเบียดฟุตบาทมาแต่อย่างใดเลย ตัวนี้ด้านล่างก็จะคาดด้วยโครเมียมนะคะ มีสัญลักษณ์เวนจูรี่ เถิบขึ้นมาด้านบนนะตัวนี้เบ้ามือจับเป็นโครเมียม กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้านะคะฝั่งซ้ายของตัวรถ ด้านบนตัวรถก็จะคาดด้วยโครเมียมนะคะ ไปจนถึงด้านหลังของตัวรถนะคะ สภาพสวยเดิมเม็ดอาร์คคมสวยคมชัดมากๆ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดด้านในกันก่อนเลยนะคะ สำหรับตัวด้านในของตัวรถตัวนี้ก็จะเป็นช่องเติมเชื้อเพลิงนะคะ ของตัวรถก็จะอยู่ฝั่งซ้าย สภาพเดิมๆเลยนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ตัวสีเดิมไม่มีร่องรอยนะคะ การชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันบ้างแป๊บขออนุญาตแกะเม็ดอาร์คนิดนึงแข็งนิดนึงค่ะคุณลูกค้าจ๋านี่ เม็ดอาร์คกลมสวยเดิม คมชัดการเรียงตัวค่อนข้างจะสวยไม่มีร่องรอยการบิดเบี้ยวนะ กลมชัดให้เห็นกันแบบชัดๆกันไปเลยนะคะ นี่ตัวด้านในก็จะประกอบไปด้วยตัวเบาะสีดำนะคะ ด้านในซอก ประตูกันบ้าง น็อตเดิมนะคะ ไล่ลงไปเลยด้านล่าง ตัวบันไดขึ้นลงก็ยังคงสภาพสวยเดิม ตัวเก๊ะด้านหน้านะคะ ก็มีมาให้ใส่สัมภาระ ในส่วนของตัว service ต่างๆ ก็มีมาให้นะคะ ตัวนี้แผงประตูก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะกระจกปรับด้วยไฟฟ้า ดูแลทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ตัวนี้ เม็ดอาร์คก็กลมสวย ให้เห็นแบบเด่นชัดประตูบานเดิมไม่มีรอยเปลี่ยนมานะคะสำหรับเวนจูรี่ของเราเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดฝั่งด้านซ้ายของตัวรถกันบ้าง เบ้ามือจับก็จะเป็นโครเมียมนะ ตัวนี้ก็เปิด บานเลื่อนได้เลยนะคะนี่เปิดประตูได้ทั้งสองบานเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋า นี่รถสภาพเดิมๆมาก ด้านในกว้างขวางมากๆ เป็นเบาะหนังนะคะ VIP 3 แถว ตัวเบาะคู่หน้าก็สามารถ พับหมุนได้นะคะ ตัวนี้ได้ 180 องศา เป็นเบาะขนาดใหญ่นั่งได้สบายนะคะ เบาะสีดำเป็นเบาะหนังแท้เดิมโรงงานกันเลยนะ ตัวนี้ก็จะมีตัวปรับเบาะให้ด้วยนะ มีตัววางแขนพนักพิงมาให้ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ ตัวเบาะไม่มีร่องรอยการชำรุดรอยฉีกขาดแต่อย่างใดเลยนะคะ เบาะสภาพสวยใช้งานมาน้อยมากๆนะ ด้านในฝ้าด้านบนต่างๆ ช่องแอร์ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวไฟต่างๆนะคะ ตัวนี้ระบบแอร์ด้านหน้านะคะ ก็สามารถเซตระบบได้เลยตัวนี้ มาพร้อมกับพรมกระดุมมาให้แบบรอบคันสีดำสวยๆนะคะ ตัวนี้ นี่ดูภายในนะคะ กว้างขวางมากๆ ตัวนี้ เทิบลงมานะคะ ทางบันไดขึ้นลงตัวนี้นะคะ ก็ยังคงสภาพสวยเดิม ตัวนี้น็อตสวยเดิมนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยสติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้ครบนะคะ นี่ สภาพสวยเดิมมากๆเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตให้ชมในส่วนของรายละเอียดเม็ดอาร์คเดี๋ยวขออนุญาตแกะนิดนึงนะคะ ลูกค้าจ๋า เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายกันแบบทุกจุดกันไปเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้ ให้ดูถึงความสวยเดิมนะคะกลมชัดไม่มีร่องรอยการตำสีหรือแต้มสีมาตัวนี้จะเป็นตัวฝุ่นนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่ในส่วนของตัวน็อตก็เช่นเดียวกันนะคะยังคงสภาพสวยเดิม ด้านในประตูบานเลื่อนนะตัวน็อตไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนหรือการถอดมาแต่อย่างใดเลยนะจ๊ะ นี่สวยงามมากนะไล่จนมาถึงด้านล่างของตัวรถกันเลยจากคุณลูกค้าจ๋า นี่น็อตเดิมนะคะ ประตูบานเลื่อนเดิม ไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมาแต่อย่างใดเลยนะคะสำหรับคันนี้ เดิมสีขาวเห็นได้ชัดเลยนะคะ นี่ประตูบานเลื่อน ประตูบานเลื่อนยังคงสภาพเดิมๆนะคะ กระจกนะคะก็จะเป็นคุมโทนด้วยโทนสีทึบนิดนึงนะคะ ตัวนี้สภาพด้านข้าง ตัวสันคมหน้าเหลี่ยมต่างๆ สวยเดิมนะคะ นี่ สภาพสวยเดิมมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านหลังกันบ้างค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสำหรับด้านหลังของตัวรถนะคะคันนี้ในส่วนของไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ก็ยังคงใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ตัวรถด้านหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ตัวปัดกระจกตัวไล่ฝ้าต่างๆ ใช้งานได้ปกติ ตัวกระจกด้านหลังกระจกมองหลังก็มีมาให้พร้อมนะคะ ไม่มีร่องรอยการแตกร้าว ด้านหลังเถิบลงมาอีกนิดนึง ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะมาให้อีก 2 ตำแหน่ง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่อง 3.0 รุ่น G นะคะ สัญลักษณ์รุ่นนะคะ โลโก้นะคะ ตัวอักษรโครเมียมต่างๆ ก็มีมาให้พร้อมนะคะ ตัวนี้ด้านหลังก็จะคาดด้วยแถบโครเมียม มีสัญลักษณ์เวนจูรี่นะคะ มีมาครบเลย กระจกต่างๆ สวยเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ก็ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของตัวรถ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดด้านในของตัวรถกันบ้าง เปิดปิดใช้งานได้ง่ายนะคะ ตัวนี้ นี่ประตูบานด้านในกันบ้าง ตัวนี้ตัวเบาะต่างๆ สวยเดิมมากลูกค้าจ๋าไม่มีร่องรอยการขีดข่วนหรือว่ารอยชำรุดแต่อย่างใดเลยนะคะสำหรับสภาพตัวเบาะด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็สามารถวางของหรือว่าวางอุปกรณ์สัมภาระต่างๆได้เลยนะคะ ตัวนี้นี่ด้านหลังนะคะ ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมมาก ไล่มาจากฝั่งขวากันก่อนเลยนะคะ ตัวน็อตเม็ดอาร์คต่างๆ กลมชัดนะคะ ตัวนี้สภาพสวยงามมาก ตัวน็อตก็เช่นเดียวกันนะน็อตไม่มีรอยขัดรอยแกะหรือรอยถอดรอยเปลี่ยนมา นี่ให้ดูทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาไล่ลงมานะ ตัวโช้คก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ 3-4 กิโลกรัมเหมือนกันนะคะ กระจกเดิมสวยงามนะด้านหลังนะคะ ก็ยังคงสภาพสวยเดิม เม็ดอาร์คฝากระโปรงท้ายเดิมมาก เม็ดอาร์คกลมสวยชัดนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ ตัวนี้ สวยงามมากนะ เป็นอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่นะคะสำหรับใครที่กำลังตามหารถตู้เวนจูรี่นะแป๊บจัดคันนี้มาให้เลยนะคะ สภาพสวยๆ ปีใหม่แล้วก็ไมล์น้อยด้วย เปิดปิดใช้งานได้ง่ายนะคะ ตัวรถเป็นสีขาวเดิมโรงงาน เดี๋ยวมาชมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่แจ้งไปตัวรถนะคะสปาทำความสะอาดได้ง่าย ตัวรถสวยเดิมมาก ด้านข้างตัวรถก็เช่นเดียวกันเคาะฟังสีได้เลยนะสีเดิมนะกระจกเดิมนะคะตัวนี้ฝั่งขวาจากศูนย์โตโยต้าตัวฟิล์มก่อนออกรถมีการตรวจเช็คมาให้นะคะนี่ สภาพสวยเดิมตัวนี้เปิดนะคะได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋านี่ เปิดให้ชมได้ทั้งสองบานเลยนะคะทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาตัวเบาะภายในก็อย่างที่แป๊บแจ้งไปนะคะเข็มขัดนิรภัยมีมาให้ระบบ safety ต่างๆมีมาให้ตัวบานเลื่อนก็ยังคงสภาพสวยเดิมนี่ ให้ดูถึงความเดิมตัวน็อตด้านล่างกันบ้างนะคะ น็อตกลมสวยคมชัดนะคะไม่มีรอยขันรอยแกะแต่อย่างใดเม็ดอาร์คก็เช่นเดียวกันสวยเดิมเดี๋ยวแป๊บให้ชมขออนุญาตนะคะดึงเม็ดอาร์คให้ชมกันด้านในอีกนิดนึง แข็งนิดนึงค่ะคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้นี่ เม็ดอาร์คกลมสวยเดิมการเรียงตัวนะคะเดิมๆจากโรงงานกันเลยตัวนี้เป็นแค่ฝุ่นนะคะลูกค้าจ๋าไม่ได้เก็บสีหรือว่าเก็บงานมานะคะ ให้เห็นถึงความเดิมของตัวรถทุกซอกทุกมุมนะคะให้ลูกค้าได้มั่นใจได้เลยนะซื้อรถที่เสรีไทยเราคัดเฉพาะรถสวยรถดีมาให้คุณลูกค้านะคะตัวสติกเกอร์ต่างๆก็มีมาให้ครบ ตัวน็อตต่างๆสวยเดิมมาก บันไดขึ้นลงฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะตัวนี้พรมกระดุมรอบคัน ตัวเบาะหมุนได้180องศานะคะเบาะคู่หน้าตรงนี้ก็สามารถปรับ ได้ปกติเลยนะคะ เดี๋ยวไปพามาชมรายละเอียดนะคะ ฝั่งคนขับกันบ้างตัวนี้ล้อสภาพเดิมนะคะเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานทั้ง4ล้อน้องแป๊บจัดยางแม็กซิสมาให้ทั้ง4เส้นได้ยางปีใหม่นะคะปี 2024 สัปดาห์ที่ 45 ตัวยางขอบ 15 นะคะ สภาพสวยอ่ะเดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดฝั่งคนขับกันต่อเลยนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้า ตัวกระจกเดิมๆนะคะตัวนี้ แผงประตูก็เช่นเดียวกันนะคะสวยเดิม ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวน็อตด้านในกันนิดนึงน็อตสวยเดิมนะคะไม่มีรอยขันรอยแกะหรือรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะคะ ตัวเบาะก็เช่นเดียวกันนะก็มีร่องรอยการใช้งานบ้างนะคะเล็กน้อยนะคะตามสภาพรถมือสองนะคะแต่บอกได้เลยว่าตัวเบาะยังคงสวยกริบอยู่นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ ตัวน็อตกันบ้างนะคะ ตัวสติกเกอร์ต่างๆก็มีมาให้พร้อมนะคะตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บให้ชมในส่วนของตัวรายละเอียดด้านบนเม็ดอาร์คขออนุญาตแกะเม็ดอาร์คให้ชมกันนิดนึงนะคะตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยค่ะ ชัดลูกค้าที่ดู ผ่านช่องทางออนไลน์หรือชมจากคลิปนี้นะคะ ก็ดูประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรถได้เลยนะคะน้องแป๊บให้ดูทุกซอกทุกมุมนะคะของตัวรถ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยมี SRS Airbag คู่หน้า ฟังก์ชัน วิทยุเครื่องเล่นต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นขั้นบันไดใช้งานได้ง่าย ในส่วนของตัวระบบแอร์นะคะ ตัวนี้แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะ ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้พร้อมเลยจ้า ฝ้าด้านบนนะคะต่างๆ ก็ยังคงสภาพสวยเดิมตัวนี้ม่านบังแดดมีมาให้ตัวระบบไฟด้านบนนะคะ ก่อนออกรถก็มีการตรวจเช็คมาให้ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันเดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของตัวด้านหน้ากันบ้างนะ ตัวนี้กระจกนะคะ แจ้งไปก่อนเลยว่ากระจกปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับกระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้านะคะ นี่เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดด้านหน้ากันบ้างนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ 3,000 นะคะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่ สำหรับด้านหน้าของตัวรถนะคะคันนี้ก็ยังคงสภาพสวยเดิมนะคะ โดยรวมถือว่า ใช้งานดีมากๆนะคะในส่วนของตัวด้านหน้าของตัวรถคานหน้าต่างๆ ฝากระโปรงต่างๆ ซีลเดิมจากศูนย์โตโยต้าน็อตเดิมนะคะ ทั้งด้านในแล้วก็ตัวฝากระโปรงด้านบนนะคะ สติกเกอร์ต่างๆ ก็มีมาให้พร้อมเม็ดอาร์คนะคะ ให้เห็นชัดรูกลมซ้ายขวามีตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้ามาให้ ฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันนะคะ สภาพคงเดิมก่อนออกรถมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ ก่อนออกรถนะคะ ตัวนี้มีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้ 30 รายการอาร์ตแต้มสีต่างๆนะคะ ความเดิมคือเดิมมากๆนะคะ ตัวนี้ห้องเครื่องก็จะอยู่ฝั่ง ซ้ายของตัวรถอยู่ที่ห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ เครื่องยนต์ก็สภาพเดิมๆเดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของตัวหัวใจหลักห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องของตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้ นี่ห้องเครื่องก็จะอยู่ด้านล่างนะคะของฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้ก็จะเปิดชมได้เลย นี่เปิดง่ายๆนะคะ เครื่องยนต์นะคะ 3,000 ตัวนี้นะคะ 3.0 นั่นเองคราบน้ำมันไม่มีนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์เดิมมากๆนะยับมากๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คอาร์เต็มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัดไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนหรือยกเครื่องมาแต่อย่างใดนะรับประกันในส่วนของตัวเครื่องยนต์เกียร์สูงสุด 2 ปีหรือ 10,000 กิโลมาให้นะ ก่อนออกรถมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโลเช็คในส่วนของตัวหม้อแบตเตอรี่ต่างๆ มาให้ ในส่วนของ ด้านในนะคะ ฝากระโปรงห้องเครื่องนะคะ ก็ยังคงสภาพสวยตัวน็อตสวยเดิมนะคะ เปิดปิดใช้งานได้ง่าย เดี๋ยวเรามาดูส่วนของตัวแผ่นเพจกันบ้างตัวนี้นะคะ เป็นโมเดลปี 2018 นะคะ รหัสเครื่องยนต์ 1KD FTV นะคะ ตัวนี้ก็สามารถตรวจเช็คได้ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมนะคะ มีให้เห็นแบบเด่นชัด ใครที่ชมผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ ประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อรถกับน้องแป๊บได้เลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างภาคเราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านนะคะ จัดง่ายออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ ใครที่สนใจส่วนของ Toyota Ventury เครื่อง 3.0G คันนี้นะคะ ปี 2018 กับค่างวดอยู่เพียงแค่ 10,000 กว่าเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ที่สำคัญออกง่ายทุกอาชีพนะจะเอาไว้วิ่งทัวร์วิ่งโรงแรมวิ่งอิสระ หรือใช้ในรูปแบบครอบครัวตัวนี้ก็เหมาะมากๆนะคะคันนี้ในราคาเปิดมาแค่ 759,000 บาทเท่านั้นนะคะ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากใครที่สนใจหรือชื่นชอบนะคะรายละเอียดตัวรถดูคลิปนี้มานะคะน้องแป๊บรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแป๊บด้วยนะ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามน้องแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ 0611786999 นะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองสภาพสวยๆ คิดถึงน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย